สวัสดีเพื่อนๆและอาจารย์ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของปีใหม่จากอดีตนะครับ เป็นตัวสำรองถ้าเกิดวันนั้นเกิดมีเหตุฉุกเฉินหรือว่าอุบัติเหตุนะครับ ผมก็จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรแทนสองคนนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าคลิปนี้ได้เปิด นั่นแหละครับ ผมอาจจะเกม โอเค ก็เพื่อเป็นการทำให้การ present หรือว่าการนำเสนอเนี่ยลื่นไหล ผมก็เลยขออนุญาตนะครับ ทำคลิปวิดีโอ แทนครับผม ก็ ถ้าพร้อมแล้วก็ให้สัญญาณเราเด้อ โอเค ไปดูกันเลยครับผม
จากแบบร่างที่ปีนเกลียวต้นฉบับ สู่ mass study ที่ทำเอาไม่ได้หลับไม่ได้นอน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิวัฒนาการของงานซีรีส์ สาม ตอน อย่าง BORN a Canvas, Painted by Life ผ้าใบผืนเดิมที่เติมแต่งสี ก่อนอื่นเลย ผมจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับภาพต้นฉบับ The Feeling โดยภาพนี้จะแบ่งเป็น สอง เฟรมผ้าใบ คือ The Feeling สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถูกวาดในคนละปีกัน แต่นำมาวางต่อกันได้อย่างกลมกลืนและเนียนตา นำไปสู่การตีความงานอาร์ตสู่งาน ทรู ดี โดยการตีความของพวกผมจะแบ่งฝั่งวิเคราะห์ภาพเป็น สอง เฟรม ฝั่งแรกผมมองว่ามันเป็นการใช้เทคนิคแปรงที่นิ่งกว่า มีทิศทางที่แน่นอน มีโทนสีที่อ่อนกว่า มี texture ที่ยังไม่ค่อยนูนมาก เหมือนกับทางด้านขวา ดูเป็นเส้นบางๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะมีความซับซ้อนทางอารมณ์มากกว่า ให้ความรู้สึกกล้าปลดปล่อย ความรู้สึกอิสระมากกว่า ดูมีน้ำหนัก ผมเลยนำที่วิเคราะห์มาแยกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนครับ แยกด้วย texture ที่มีความเรียบและก็ความขรุขระ ขนาดของตัวเส้นวัตถุมีความหนาและก็บางครับ ทิศทางของสีอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นการไล่สีฟ้าไปยังโทนร้อน อย่างเช่น เหลือง แดง ส้มอะไรอย่างนี้ครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมจะอิงตามสีในรูปต้นฉบับนะครับ ที่มีความชนกันหรือว่าการทับกันอยู่ติดกัน ผมก็จะนำมาไล่เป็นเฉดไปนะครับผม ผมจึงแยกความหมายของสองฝั่งอย่างชัดเจนนะครับ ฝั่งที่เรียบร้อย หรือฝั่งที่เรียบ ผมจะตีความเป็นคนที่ยังค้นหาตัวเองอยู่ เดินตามกรอบเพื่อพัฒนาและไต่ระดับ เปรียบเทียบกับโรงเรียน ซึ่งเป็นที่บ่มเพาะและเติบโต อีกฝั่งหนึ่งที่มีสีสันและอิสระกว่า ผมตีความเป็นคนที่ค้นพบตัวเองแล้ว กล้าแสดงออกอย่างมั่นใจ เปรียบเหมือนหอศิลป์ที่เป็นพื้นที่แสดงศักยภาพและความคิดสร้างสรรค์ องค์ประกอบกระจกสะท้อนด้านหลังนะครับ แสดงให้เห็นด้านที่ยังไม่ถูกสีสเปรย์ฉีด แสดงถึงการไม่ลืมความเป็นตัวเองครับ ฝั่งเส้นบางๆ คือคนที่ยังไม่กล้าเอาหน้าแนบกระจก หรือเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างเต็มที่ ขณะที่อีกฝั่งเส้นหนานะครับ ก็จะมีการผ่านประสบการณ์แล้วก็เหตุการณ์สำคัญมามากมายนะครับ จึงกล้าแนบหน้ามองตัวเองในกระจกอย่างชัดเจนนะครับ มีความหมายซ่อนอยู่ว่า รู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้ว สรุปก็คือแนวคิดนี้นะครับ จะสื่อว่าทุกคนคือแคนวาสของตัวเอง ประสบการณ์ที่ได้รับคือสีที่สาดเข้ามา และผมเชื่อว่าสีที่สาดเข้ามาของแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอนครับผม ความแตกต่างเหล่านี้นะครับ จะทำให้เราเห็นตัวตนของเราได้ชัดเจนขึ้นครับผม
โอ้โหพูดคนเดียวเลยมั้งแบ่งพูดมึงดีอะไรเนี่ย
ใจเย็นไปไปไป
ไป
ขอคอมเมนต์หน่อยนะครับ อาจารย์ว่ามันยังไม่มีความกลมกลืนระหว่างเส้นหนากับเส้นบาง มันไม่ดูเชื่อมต่อกันเลยนะครับ ยังดูขัดและไม่ smooth หลังจากที่พวกเราได้รับคอมเมนต์มา ก็ได้กลับมาวิเคราะห์ผลงานของพวกเราอีกครั้ง หาจุดที่ขาดในผลงานนี้ คือโมเดลขาดความเชื่อมต่อและกลมกลืน ต่างจากภาพต้นฉบับที่กลมกลืนกันแม้จะใช้สีที่ต่างกัน สีของโมเดลคล้ายกับต้นฉบับแล้ว แต่ยังจัดวางรวมกันแล้วยังดูไม่กลมกลืน และดูไม่เชื่อมต่อจากสีโทนร้อนไปโทนเย็น ขาดการจัดวางฝั่งที่ดูยุ่งเหยิง เพราะยังดูเรียงกันเป็นระเบียบ คล้ายกับฝั่งเรียบ ไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างกันเลย ขาดการผสมผสานสีไฟที่ตั้งใจจะให้กลืนกันจนดูแตกต่าง ให้โฟกัสจุดที่ contrast ควรย้ายจุดติดตั้งไฟเพื่อให้สะท้อนและกลืนกันมากกว่านี้ และด้วยเหตุผลเหล่านี้ พวกเราจึงนำมาพัฒนางาน สาม ดี ให้มีความสนุกและน่าสนใจมากขึ้น มาต่อกันที่ผลงาน ทู ดี สู่ ทรี ดี พวกเราได้หยิบ element ของงาน ทู ดี เรื่องรูปทรง ระดับ เทคนิคสี ไฟ และนำไอเดียเรื่องการเคลื่อนไหว มาใช้กับผลงาน ทรี ดี โดยพวกเราคิดว่าตัวงานต้องสนุกขึ้น เพราะมีมิติมากขึ้น จึงนึกไปถึงการเคลื่อนไหวที่มีมิติมากขึ้น เลยทำให้นึกถึงธาตุสี่ธาตุที่มีปฏิกิริยาการเคลื่อนไหวต่างกัน ระดับที่ต่างกัน เลยได้นำมาเป็นคอนเซปต์ ดิน น้ำ ลม ไฟ เพิ่มเข้ามาโดยที่ดินก็คือ ตัวเนื้องานด้านบนที่เป็นรูปทรง freeform แทนความยุ่งเหยิง ใช้วัสดุดินโพลิเมอร์ ปั้นให้เป็นเส้นโค้งเหมือนกับคลื่น ติดกับตะแกรงเหล็กที่ดัดไว้แล้ว ในส่วนของน้ำ ได้ใช้น้ำมาทำเป็นตัว reflect ให้สะท้อนกลับขึ้นมาเป็นเงาคลื่นน้ำ ลมได้แทนเป็น kinetic facade ใช้วัสดุแผ่นใสติดกับแผ่นสะท้อน และดัดลวดเหล็กให้สามารถปลิวเคลื่อนไหวได้ไปตามลม และสุดท้ายไฟ เราติดเป็นไฟ แอล อี ดี ใต้ผลงาน เพื่อให้เกิดแสงในผลงานและสะท้อนกันเอง และในส่วนของฝั่งเรียบที่ลดระดับลงมาได้ใช้วัสดุเดิมจาก ทู ดี มาติดให้เป็นระเบียบตามลำดับ ช่วยทำให้ตอนที่เปิดไฟ ไฟก็จะทะลุผ่านช่องว่างระหว่างซี่ได้อย่างสวยงาม ไหนลองโชว์ให้ทุกคนดูหน่อยสิ
งาน สาม ดี สู่ mass study งานนี้นะครับ เราเริ่มจากการต่อยอดสิ่งที่ทำมาตั้งแต่ผลงานแรก เอารูปทรง สี เทคนิค แล้วก็เรื่องการเคลื่อนไหวมารวมกับงาน สาม ดี ชิ้นนี้อย่างเต็มที่ครับผม ในงาน สาม ดี นะครับ เราได้เล่น layer และการไล่ระดับลงไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างมิติ และการจับการเคลื่อนไหวทั้ง freeform และก็เส้นตรงมาผสมใน mass ตัวเดียวกันนะครับ ให้มันดูพลิ้วไหวและก็เป๊ะในงานเดียวกัน คอนเซปต์ดินน้ำลมไฟจากงานก่อนก็ถูกยกมาปรับ freeform เป็น facade ลวดเหล็กที่ให้ความอิสระและเคลื่อนไหวได้ ลมกลายเป็น kinetic facade ที่ขยับได้ตามแรงลม ไฟคราวนี้ไม่ได้ใช้ไฟ แอล อี ดี แล้วครับ แต่ใช้แสงธรรมชาติมาสะท้อนกับ ซี ดี บน facade ทำให้เกิดประกายรุ้ง และการ reflect เส้นตรงถูกใช้เป็นระแนงไม้ เพิ่มความเท่ และความเรียบร้อยตัดกับความพลิ้วไหวของ freeform โครงสร้าง freeform ได้แรงบันดาลใจจากงานซาฮาฮาดิด ใช้ตัว Steel Space Frame ส่วนตัวอาคารด้านล่างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อความมั่นคง นอกจากดีไซน์แล้วนะครับ เรายังคิดต่อยอดถึงเรื่องสถาปัตยกรรมพัฒนาชุมชน และสิ่งแวดล้อม โดยตั้งใจปรับไอเดียนี้นะครับไปสู่งานจริง เป็นสวนสาธารณะ ให้คนพักผ่อน โรงเรียนสอนศิลปะสำหรับเยาวชน และหอศิลป์ที่เปิดพื้นที่ให้ชุมชนแสดงผลงานครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ส่วนตัว layer ในงาน สาม ดี นะครับ เราไม่ได้ทำแค่ความสวยงามอย่างเดียวนะครับ คิดถึงการใช้งานจริงด้วย เราออกแบบให้ layer กลายเป็นการยกระดับดินนะครับ พื้นที่ในการใช้งานสูงเป็นขั้นๆไป เพื่อเชื่อมกับระหว่างตัว Community แล้วก็ตัว Mass Study นะครับ ที่เป็นตัว Private ชั้นล่างสุดจะเป็นโซนเปิดโล่งครับสำหรับกิจกรรมชุมชน เช่น เวิร์กช็อป หรืองานแสดงกลางแจ้งครับ ชั้นถัดไปจะเป็นกึ่งปิดกึ่งเปิดนะครับสำหรับการพักผ่อนแล้วก็นั่งเล่น หรือใช้ space ในการเรียนรู้นะครับ กึ่งปิดกึ่งเปิดคืออะไร ก็คือมันคือ private นั่นแหละครับ แต่เราก็จะเปิดให้ผู้คนที่ข้างนอกหรือประชาชนได้เข้ามาได้ แต่ยังมีการตรวจสอบของด้านความปลอดภัยอยู่ครับผม ชั้นบนสุดนะครับจะเป็นจุดชมวิวนะครับ แล้วก็จัดนิทรรศการกลางแจ้งนะครับ การไล่ระดับแบบนี้นะครับทำให้คนเดินนะครับ รู้สึกเหมือนเดินสำรวจแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ยังช่วยเชื่อมสายตาไปสู่ตัวอาคารหลักได้อย่างมีจังหวะครับผม นอกจากนี้นะครับในการทำ layer ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวอาคารและภูมิทัศน์ ทำให้ดู เป็นส่วนเดียวกันไม่ใช่แค่ตึกที่ตั้งแยกออกมา แล้วก็การยกระดับพื้นบางส่วนนะครับ ยังช่วยควบคุมทิศทางลม แล้วก็แสงธรรมชาติทำให้ตรงกับแนวคิด Bioclimatic Design นะครับ ที่เราใช้ในงานนี้ด้วย ต้องอธิบายก่อนนะครับว่างาน mass study นี่เป็นเพียงเชิงแนวคิดเท่านั้น โครงสร้าง freeform แบบนี้อาจจะ สร้างไม่ได้จริงในบางส่วนนะครับ แต่ก็ยังสามารถปรับมาใช้บางไอเดียได้ครับ เช่น facade หรือองค์ประกอบการตกแต่งเพื่อให้สร้างได้จริงนะครับผม ยังต้องดูเรื่องโครงสร้างแล้วก็กฎหมายต่อไปครับ สรุปแล้วนะครับ ความตั้งใจในการสร้างงานสถาปัตยกรรมของเรา ไม่ได้ออกแบบเพื่อดึงผลประโยชน์จากกลุ่มเป้าหมายเพียงอย่างเดียว แต่ต้องการส่งมอบคุณค่าและประโยชน์กลับไปสู่กลุ่มเป้าหมาย และพัฒนาชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืนครับผม สำหรับวันนี้ แอดด็อกเตอร์คุ้มพงศ์ขอตัวลา ขอบคุณหนาที่โหวตให้พลีวันนี้ ปลื้มปิติซาบซึ้งใจและยินดี บารมีขอแอดนี้ เอทุกคน ขอบคุณครับ